ขอต้อนรับทุกคนกลับสู่ช่อง BIKERS Den อีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในเครื่องบินที่ทรงพลังและมีชื่อเสียงที่สุดในโลก Boeing วี ซี ยี่สิบห้า บี หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ Air Force One เครื่องบินประจำตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา วี ซี ยี่สิบห้า บี คือการอัปเกรดจาก วี ซี ยี่สิบห้า เอ ซึ่งใช้มาตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยสร้างขึ้นจากโครง Boeing เจ็ดสี่เจ็ดถึงแปด Intercontinental ที่ถูกปรับแต่งพิเศษเพื่อภารกิจของรัฐบาล ด้านนอกของ วี ซี ยี่สิบห้า บี มาในสีฟ้าขาวอันเป็นเอกลักษณ์ พร้อมลายคำว่า United States of America และตราประธานาธิบดีเครื่องยนต์ทั้ง สี่ ของมันคือ จี อี จี อี เอ็น เอ็กซ์ สอง บี หกสิบเจ็ด ที่ให้แรงขับมหาศาลและมีพิสัยการบินไกลกว่า เจ็ดพันแปดร้อย ไมล์โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ด้านในเครื่องบินนั้นสุดยอดไปอีกระดับ มีทั้งหมด สาม ชั้นครอบคลุมพื้นที่กว่า สี่พัน ตารางฟุตภายในถูกออกแบบให้สามารถทำงานของรัฐบาลได้เต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานของประธานาธิบดี ห้องประชุม ห้องสื่อสารเข้ารหัส ห้องพยาบาล และห้องพักส่วนตัวทุกความสะดวก ระบบภายในยังถูกออกแบบมาให้ทนต่อการโจมตีจากอาวุธนิวเคลียร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง มีแหล่งจ่ายไฟสำรอง ระบบสื่อสารที่เชื่อถือได้และสามารถสื่อสารกับหน่วยงานต่างๆ ได้แม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน แม้จะมีขนาดใหญ่ถึงกว่า เจ็ดสิบหก เมตร แต่ วี ซี ยี่สิบห้า บี มีประสิทธิภาพในการบินสูงพร้อมระบบลงจอดขั้นสูงและความสามารถในการบินในทุกสภาพอากาศ สรุปแล้ว Boeing วี ซี ยี่สิบห้า บี ไม่ใช่แค่เครื่องบินธรรมดาแต่เป็นศูนย์บัญชาการบินที่บินได้จริง เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความมั่นคงระดับโลก ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง BIKERS Den แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ